Popticles.com แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การทำธุรกิจ และอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana กับหัวข้อ ความหมายของ Digitization Digitalization และ Digital Transformation ครับ เราได้ยินคำว่า Digital Transformation มาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ และเราก็ได้รับรู้ว่าหากธุรกิจนั้นไม่ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้เข้ากับความก้าวหน้าของยุคดิจิทัลเนี่ย มันจะทำให้ธุรกิจนั้นไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งก็ออกจะดูน่ากลัวเกินไปนะครับ และเป็นกังวลสำหรับหลายๆธุรกิจครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกๆธุรกิจนะครับที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความเป็นดิจิทัลแบบ 100% ครับ แต่สามารถที่จะนำเอาความคิดแนวความคิดมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบางสถานการณ์นะครับ และนำเอาดิจิทัลนั้นเข้ามาใช้ในบางส่วนงานก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ เพราะการที่จะเปลี่ยนแบบ transformation นั้นมันเป็นอะไรที่ส่งผลต่อภาพรวมองค์กร แนวคิดของคนในองค์กรด้วยนะครับ รวมถึงพนักงานทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในทีเดียวครับ หากพูดถึง Digital Transformation นะครับ เรามักจะได้ยินคำว่า Digitization กับ Digitalization นะครับ ซึ่งมันมักจะเข้ามาวนเวียนและเชื่อมโยงอยู่ด้วยกันเสมอครับ เราจะเน้นไปที่การอธิบายถึงความหมายของคำว่า Digitization Digitalization และ Digital Transformation เพื่อความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นครับ อะไรคือ Digitization นะครับคำแรกนะครับ Digitization นั้นคือการปรับเปลี่ยนข้อมูลหรือ Data นะครับต่างๆ ที่เป็นแบบอนาล็อกไปเป็นแบบดิจิทัลนะครับ เช่น การลดการใช้กระดาษหันมาเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์แทน การนำเอาระบบหรือโปรแกรมอัตโนมัติมาช่วยลดต้นทุนให้กับธุรกิจได้ Digitization นะครับไม่ได้ทำเพื่อเปลี่ยนแปลงทั้งองค์กรนะครับ แต่เป็นแค่การเริ่มเปลี่ยนกระบวนการบางอย่าง แบบเฉพาะเจาะจงนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คำที่2ครับ อะไรคือ Digitalization ส่วน Digitalization นั้นหมายถึงการนำเอาเทคโนโลยีนะครับมาใช้เพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจหรือ business model นะครับหรือกระบวนการทำงานนะฮะ process ภายในนะครับที่ส่งผลให้เกิดโอกาสการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆ รวมถึงโอกาสในการสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจ เช่น การเปลี่ยนมาเป็นการส่งอีเมลจากการเขียนจดหมายนะครับ การใช้แชทบอทหรือนำช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆมาใช้ เพื่อให้มีข้อความอัตโนมัติ และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งส่งผลในชีวิตของคนในสังคมและรูปแบบการทำงานนะครับ โดย Digitalization นั้นอาจจะเป็นโครงการต่างๆ ทีละโครงการก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทั้งกระบวนการในองค์กรครับ และตัวสุดท้ายนะครับ อะไรคือ Digital Transformation Digital Transformation นะครับความหมายของมันจะใหญ่มากกว่า แล้วก็มีผลกระทบในระดับของธุรกิจหรือ Business นะครับ มันเป็นกระบวนการของทั้งองค์กรนะครับในแบบเชิงกลยุทธ์เลยนะฮะ เพื่อเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจนะครับรวมไปถึงหาขีดความสามารถใหม่ๆให้กับธุรกิจเลยนะครับที่ต้องมีการลงทุนในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องครับ เช่น การเปลี่ยนจากร้านเช่าวิดีโอไปสู่การทำออนไลน์สตรีมมิ่งและมีระบบสมาชิกหรือ Subscription นะครับโดยเราจะเห็นได้จากแบรนด์หรือธุรกิจใหญ่ๆนะครับอย่างพวก Netflix นะฮะ Adobe นะครับ Amazon นะฮะ Samsung เป็นต้นนะครับก็เป็นตัวอย่างของ Digital Transformation ที่ดีนั่นเองนะครับการรู้ถึงความหมายของทั้ง 3 คำนั้นนะครับจะช่วยให้ธุรกิจนะครับของคุณมองเห็นถึงแนวทางในการจะไปสู่ความเป็นองค์กรดิจิทัลซึ่งมันทำให้คุณสามารถประเมินศักยภาพและความพร้อมในการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงนะครับที่ไม่ใช่เพียงแค่การเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับแต่มันจำเป็นจะต้องสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบได้ผลดีกับทั้งองค์กร พนักงาน คู่ค้าทางธุรกิจ รวมไปถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ผมป๊อบ Preedee Nukulsomprattana สวัสดีครับ